วิดีโอนี้นะคะ คุณในมุมมองคนรักเก่าค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คุณในมุมมองคนรักเก่า คุณในมุมมองคนรักเก่านะคะ คุณดูปิดกั้นนะ ปิดกั้นนะคะ ไม่เปิดใจ ไม่สนใจนะคะ พลังงานของคนที่คือหันหลังให้จริงๆเนาะ ไม่สนใจในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์หันหลังให้ แล้วทีเนี้ย เอ่อ การหันหลังให้เนี่ย คุณหันหลังให้แล้วคุณเหมือนไปโฟกัสในเรื่องของการงานอย่างมาก การงานนะคะ แล้วก็คือดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะนะคะ คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็ดูเป็นคนที่ดูอบอ้อมอารีนะคะ อบอ้อมอารี ดูเก่งงาน ดูโดดเด่น คุณน่าจะ เอ่อ พัฒนาขึ้นอย่างมากนะคะ ในด้านสายงานของคุณนะคะ นะ ในการทำงานคือดูประสบความสำเร็จ คุณน่าจะแบบดูมีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ เอ่อ การเงิน ตลอดจนทรัพย์สิน คุณอาจจะมีบ้านนะคะ หรือว่าคุณกำลังก้าวไปสู่จุดนั้นนะคะ เขามองเห็นถึงพัฒนาการของคนที่ประสบความสำเร็จ หรือกำลังไปสู่จุดนั้นนะคะ เห็นถึงการได้เฉลิมฉลอง หรือมันเป็นพลังงานที่เขามองเห็นถึงราศีนะคะ ราศีของคนที่จะมีโอกาสเนาะ ที่จะได้เฉลิมฉลองนะคะ ในเรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จ การอยู่ในจุดที่เหมือนเอ่อมีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ แล้วทีนี้การอยู่ในตำแหน่งนั้นมันมีพลังงานของคนที่คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ดีนะคะ ความมีเมตตานะคะ เหมือนการเริ่มต้นใหม่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะก็คือดูพร้อมที่จะเหมือนเข้าไปอยู่หรือว่าเอ่อมีความรักดีๆนะนะคะ หรือว่าคือมันเป็นพลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจที่มันดีมากๆอะค่ะ มันเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์ พลังงานของเอ่อหัวใจที่เต็มเปี่ยม พลังงานของความสดชื่น ความสดใสนะคะ เหมือนพร้อมที่จะทำให้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวคุณ แต่ผู้คนที่เข้ามาใกล้เนี่ย มันจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกสงบใจ น่าอยู่ใกล้มากๆนะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยการหันหลังให้ของคุณเนี่ย คือคุณดูเหมือนคุณอาจจะ สามารถพูดคุยได้นะ มันเป็นพลังงานที่คุณสามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ แต่มันเป็นพลังงานที่ไม่ไม่กลับมาสู่จุดเดิมอะค่ะ เพราะคุณเหมือนทิ้งแล้วปิดกั้น คุยแค่เท่าที่จะสามารถคุยได้ คุยเท่าที่เหมือน เขาเรียกว่าคุณมีขอบเขตชัดเจนนะคะ เพราะว่าจบก็คือจบหันหลังให้แล้ว แต่พลังงานในตัวคุณเนี่ย คือมันอยู่ในจุดที่สดใสร่าเริง นะคะ พลังงานของคนที่อยู่ในช่วงพลังงานบวกเนาะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวก มีแต่ความสุข ความสดใส นะคะ เหมือนพร้อมเผชิญกับสิ่งต่างๆมากๆ แล้วก็ดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดแต่พลังงานดีๆ อืม เนี่ย คือมองเห็นถึงพลังงานของคนที่เหมือน คุณ คุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ขยับขยาย แล้วก็เหมือน คือ เนี่ย คือคุณปลีกตัวจริงๆ คือมองว่า เขารับรู้ได้ถึงพลังงานว่าคุณเองเนี่ยน่าจะปิดกั้นตัวเขาสุดๆนะ ปิดกั้นแล้วก็เหมือนอาจจะบล็อกเนาะ บล็อกความรู้สึก นะคะ หรือว่าเป็นการบล็อกไม่พูดไม่คุย แต่มองว่าคุณเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่คุณสามารถพูดคุยได้นะคะ โดยที่คุณรู้ขอบเขต คุณไม่เปิดใจ คุณคุยแบบปิดกั้น คุณคุยแบบไม่ให้เปิดโอกาส นะ มันเป็นพลังงานที่โอเคแหละ คือเหมือน เขา เขามองเห็นถึงพลังงานที่คุณเองอ่ะน่าจะจำ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นพอสมควร แล้วมันมีพลังงานของ เอ่อ คนที่เหมือน ไม่ ไม่พร้อมที่จะรับอะไรที่มา มายิ่งซ้ำเติมเนาะ มายิ่งซ้ำเติมความรู้สึกนะคะ ที่ตอนนี้คุณอาจจะกำลังดีๆอยู่ หรือว่าถ้าเกิดคุณเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบ นะคะ เหมือนดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ คุณอาจจะยังมีอะไรในใจที่คุณพยายามจะเหมือนรักษาตัวเองนะคะ หรือว่าพยายามทำให้ตัวเองเนี่ย อยู่ อยู่กับบรรยากาศที่มันดี นะคะ หรือเป็นบรรยากาศที่คุณรู้สึก คุณพึงพอใจนะคะ เพราะนั้นมันเลยเป็นพลังงานของคนที่มองว่า คุณเริ่มรู้และเข้าใจอะค่ะว่าในความสัมพันธ์เข้าใจคน คุณไม่อยากที่จะพบเจออะไรที่มันแบบมาบั่นทอนอีกเนาะ เหมือนคุณค้น ค้นพบบางอย่างที่ตัวเองอาจจะปรารถนา หรือบางสิ่งบางอย่างอะที่เกี่ยวกับเขาก็ได้นะ หรือว่าความจริงในชีวิตบางอย่างที่คุณค้นพบหรือคุณเข้าใจมากขึ้น หรือคุณเริ่มเหมือนรู้หัวใจตัวเองนะคะว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากได้อะไร แล้วคุณน่ะก็เริ่มฉลาดมากขึ้นนะ เอาจริงๆ มันเป็นพลังงานของคนที่ฉลาดกับคน ฉลาดกับการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มที่จะเอากลเม็ดหรือกลวิธีต่างๆเนาะที่ได้เรียนรู้หรือประสบการณ์เนี่ยมาปรับใช้ในชีวิตนะ เพราะนั้นก็มองว่าเขาน่าจะเห็นถึงพลังงานที่คุณ คุณเองอ่ะได้เรียนรู้อะไรมาเยอะ มีประสบการณ์มากขึ้นในชีวิต ดูเป็นคนที่มีความปราดเปรื่องฉลาดมากขึ้น แล้วก็รู้หัวใจตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็พลังงานประมาณนี้นะคะ